สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่ทุกคนนะคะคิดฮอดก้อยว่าพี่น้องคิดฮอดว่าค่ะคิดฮอดบอนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะคะ ทุกคนค่ะหิวข้าวแห้งพี่น้องหลังเลิกงานนะคะ หลังเลิกงานแล้วพี่น้องค่ะ มามามาข้าวปุ้นเศร้าค่ะข้าวปุ้นซาวโพดผักสีเขียวนะคะ พี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเฮ้านั่นเองนะคะ ขนมจีนหนึ่งกิโล ค่ะทุกคนค่ะ ไม่กินน้ำกันเด้อค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ พี่ป้านะอาทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนลุยค่ะ อืม ปากจอมๆพี่น้อง จะสลออยากกินข้าวใหญ่ๆแหมพี่น้องอืม อาจจะเห็นแต่ก้อยในคลิปเฮ็ดงานหลายเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก้อยก็เลยพาทุกคนมากินข้าวปุ้นเศร้าที่ผักอีตู้สะระแหน่นะคะ อืม กินหอสุขูสุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก้อยเฮ็ดพันธุ์สตรอเบอรี่ค่ะ เฮ็ดพันธุ์สตรอเบอรี่ก็สิ กลางแจ้งค่ะพี่น้องเกียกตมในจักหน้อยนะคะ ช่วงนี้ <laughs> ฝนก็ตก อืม อยู่ในมุมของครัวเด้อค่ะเด้อ เอาอีตู้ปลูกเอาเองพี่น้อง ผักมีตามมีตามเกิดนะคะ ตามมีตามเกิดสะระแหน่ปลูกเอง อืม พี่น้องสุกคนเด้อค่ะ อืม แบบ ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะปลาร้าของเรานั่นเอง แซ่บคัก อืม ดูดอยู่น้ำกับพอง อร่อยอยู่นะคะทุกคน เผ็ดอยู่นะคะ เผ็ดอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง บักพริกอันข้าวเจ้าอบมากแล้วนะคะพริกพริกหน่อยนะคะอบมากเราก็ก็เลยตำนะคะ ตำใส่ มีกระชายด้วยจ้า อืม สดน้ำปลาแดกน้ำมา อืม คิดฮอดสุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยก็ยังบ่ทันได้ฮอดไสดอกอัน เหรียญห้าเหรียญสิบก็ได้บ่ทันได้พอเหรียญดอกพี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดไปเนาะค่ะ มันม่วนไป เราก็เลยมิตรภาพดีๆเนาะค่ะเนาะ ได้มิตรภาพ ดีๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะช่องอีสานคนไกลบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปในการทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีใต้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนนะคะ กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม หิวข้าว หิวข้าวหลาย มันเป็นอีหยังที่แซ่บเด้เนาะพี่น้องข้าวปุ้นนี่ จะเป็นอยู่บ้านเฮาโอ้ยกินฮอดยามบุญ ครอบครัวก้อยหั้งมักกินข้าวปุ้น หอดคุณแม่เด้อ หาคุณตูก่อน ประเทศเกาหลีตอนนี้อากาศร้อนค่ะเด้อค่ะพี่น้อง ร้อนมากเลยนะคะ ช่วงกลางวันเนี่ย แดดแบบหูรับตับใหม่เลยพี่น้องเออ แดดแห้ง หาในก่อนทางบ้านเฮาจังได๋ก็สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน คอยแนะนำ ให้ออกไปทางนอกเนาะค่ะ ส่วนของก้อยเนี่ยถ้ามีอาการไข้หรือว่าจังใดเนี่ย ก็ เจ้านายก็ให้พาไปหาหมอได้ค่ะพาไปหาหมอได้นะคะถ้าแบบว่า มีไข้มีหวัดนะคะถ้าแบบว่าเสี่ยงที่จะเป็นยิบวับนะคะ ว่าก่อนเคยไปตรวจแล้ว บ่มีเนาะค่ะ เพราะมากกว่าอยู่แต่ในสวนบ่ค่อยได้ออกไปไส กับข้าวก็คือจั่งพี่น้องเห็นล่ะก้อยก็สิสั่งเอานะคะส่วนใหญ่ก็สิสั่งเอาสั่งมา มันก็สิบ่ได้ออกไปข้างนอกหลายปานใดค่ะ อืม คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ คิดถึงทุกคนคิดถึงเพื่อนปองคิดถึงพี่ทอฝันคุณยายเชอพี่บ่าววีนะคะ แล้วก็พี่ไก่ ทุกคนเลยค่ะทุกคนเลย พี่บุ๋มบุ๋มคุณยายจ่อยนะคะ คนที่เฮ็ดพร้อมๆกันกับก้อยเนาะ คิดฮอดอยู่เด้พี่น้อง แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนใหม่นำค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ ที่ จับมือกันย่างมาเรื่อยๆเนาะค่ะ อื ม เดี๋ยวจะพักพี่น้องมาเฮ็ดกูอยู่อยู่ <laughs> อืม ผักอีตูหลายแห้งพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน รับสะระแหน่ไหมค่ะหลายคัก มะเขือกำลังได้หาหน่วยนี่แหละค่ะมะเขือ อืม อืมพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องมันสิยาวโพดนะคะเอาไว้แค่นี้แหละค่ะ พี่น้องยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังแรงใจนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะอีกเที่ยหนึ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อีสานคนไกลบ้านด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มาพาทุกคนกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้า